สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox กับ map ที่มีชื่อว่า Red Light Green Light นะครับ ผมเห็นเหมือนกับว่าเกมนี้เขามีแรงบันดาลใจมาจากเกม Squid Game นะครับ ซึ่งซีรีส์ Squid Game ก็ไม่ใช่เกมสิ เป็นซีรีส์ซีรีส์ Squid Game ซึ่งผมก็ไม่เคยดูหรอก เห็นเขาพูดมา ผมก็เลยลองหามาเล่นดู ก็เห็นว่ามี map ในเกม Roblox ด้วยก็เลยมาลองเล่นดูเฉยๆโหต้องรออีกตั้งสามสิบวิทำไมคนเยอะจังเลยเนี่ยเขาทำอะไรกันอะโอ้โห ต้องรออีกตั้งสามสิบวิเขาคุยอะไรกันโอ้ยตรงนี้มี scoreboard ด้วย โอ้โห ชนะไปห้าร้อยครั้ง เล่นไปได้ยังไงเนี่ย เฮ้ย จะเริ่มในอีกสามวิเอ้า ทำไม map มันมืดอย่างเงี้ยอ๋อ ทางออกอยู่ตรงนี้ โอ้ยอย่าเบียด อย่าเบียด โอ้โห เบียดกันได้ด้วยเหรอ แล้วอย่างนี้
Today we will be playing Red Light, Green Light.
อุ้ย มันเสียงเกมจะดังไป
When it says
จะเริ่มแล้ว จะเริ่มแล้วเอ้ย ไปแล้ว เร็วเร็วเร็ววิ่งวิ่งเอ้ยทำเอ้ยทำไมเพื่อนวิ่งเร็วจังเลยอะโอ้โห เอา อืมทำไมเสียงปืนยังไม่อยู่ดิใครขยับอะไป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 เอ้ย โอ้โห มีหลอกด้วย โอ้ เอาเพื่อน ไปละ ไปด้วยเพื่อนรอด้วยทำไมเพื่อนวิ่งเร็วจังเลยอะเอาตายกันหมดเลย นิ่งเลย ที่ผมค้างใช่ไหม เอามีคนตาย เอาไป กินแล้วกินแล้ว เฮ้ย เลสอือเพื่อนตายกันหมดเลย ไปแล้วกินแล้วกินแล้วเฮ้ยเฮ้ยทำไมเพื่อนเขาวิ่งเร็วจังเลยอะทำไมเราวิ่งได้แค่เนี้ยกินแล้วกินแล้วเฮ้ยอืมโอ้เดี๋ยวไม่ได้ขยับแล้ว มาเรามาแก้ตัวกันอีกรอบ หามุมดีๆก่อน โอ้อย่าเบียดอย่าเบียด ขอไป ด้วย
Today we will be playing Red Light, Green Light. When it says green light, you can walk. When it says red light, stop. If your movement is detected afterwards, you will be eliminated.
โอเค พูด green ให้ วิ่งพูด red ให้ stop รู้แล้วครับ ไปได้แล้ว
Reach the end within the three-minute timer to win.
เร็วๆเร็วๆจะไปแล้วเอ้ยขี่หัวได้ด้วย ไปด้วยเราไปด้วย <laughs> นายขี่ไปด้วย <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวก็โดนหรอก เฮ้ยอย่าผลักดินายอย่าผลัก เอ้าอูนายผลักเราทำไมอะเราต้องหามุมดีๆแล้วมันจะไม่อยู่กับเพื่อนละนี่นายอย่าผลักเราสิ อย่ามาอยู่กับเราเราจะ อยู่คนเดียว
Today we will be playing red light, green light.
อย่ามาผลักเรานะเราขอวิ่งคนเดียว พวกนายอย่าผลักเรา
When it says green light, you can walk. When it says red light, stop. If your movement is detected afterwards, you will Be eliminated.
อย่ามา เบียดสิ
Reach the end within the three-minute timer to win.
นายอย่ามา เบียดโอ้โห มาเบียดกันทำไมเนี่ย หาที่อื่นสิครับไปไปได้แล้วไปเพื่อนวิ่งเร็วจังเลยอ่ะ อุ้ย เอาทำไมคนเขาเดินได้เอาตายไปแล้วเอาขี่หัวกันเดี๋ยวก็ตายหรอกขี่หัวอยู่ตรงนั้นน่ะ เอาทำไมเพื่อนเป็นไรอ่ะ เพื่อนขยับเหรอ เอาขยับกันทำไมอ่ะ เอาไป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 เพื่อนวิ่งเร็วจังเลยรอเราด้วยเอ้ย รอเราด้วย ทำไมเพื่อนวิ่งเร็วจังเลยล่ะ เอาเอาคนนี้ขยับได้ด้วยเหรออ๋อหมุน อ๋อห้ามเดินแต่ว่าขยับหมุนได้อย่างเงี้ยเหรอ เอา ทำไมคนนั้นเขา โดนยิง นานจังเลย เอา เฮ้ยอืมมีหลอกด้วย อืมเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว ดีนะไม่เดิน ไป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 โอ้โหแป๊บเดียวเอง สไลด์ไปเลย ทำไมเขาวิ่งเร็วจังเลยอ่ะ เขามีไอเทมเหรอ มีเขามีชุดอื่นด้วยชุดสีแดง ทำไมเรายังเป็นชุดสีฟ้าอยู่เลย ไปไปเร็ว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 กินแล้ว เฮ้ยเล็ด อืมหยุดเกือบไม่ทันโอ้โหเพื่อน <laughs> ท่าตาย <laughs> ตีลังกาเลย เฮ้ยไปแล้วไปแล้วกินแล้วกินแล้วเพื่อนเพื่อนเพื่อนเดิน ทำไมเพื่อนเดินเร็วจังเลยรอเราด้วยเพื่อน เพื่อนโอ้โหเขาเข้าเส้นชัยกันหมดแล้วเฮ้ยเอ้า ไม่นะ จะถึงอยู่แล้ว โอ้โหต้องรออีก มาเรามาแก้แก้มือกันอีกรอบตอนนี้ไม่สนใจลำดับละขอแค่เข้าก็พอละ
Today we will be playing red light, green light.
เพื่อน เดินเร็วซะเหลือเกิน เพื่อน ขอเข้าไปด้วยอย่าเบียด
When it says green light, you can walk.
เรานะ ขอยืนด้วยขอยืนด้วยห้ามเบียดเรา นะ
When it says red light, stop. If your movement is detected afterwards, you will be eliminated. Reach the end within the three-minute timer to win.
ขี่หัวด้วยขอขี่หัวด้วยไปเลยไปเลยเราขออยู่บนนี้แล้วกันอย่าพาเราไปตายนะ อุ้ยล่วง เฮ้ยอืมเกือบไม่ทันโอ้โห โอ้โหเพื่อนลงเป็นกองเลยตรงนี้เอ้าคนนี้เอาเดินไปไหนอะนาย เอ้าอยู่ตรงนี้ก็โดนเหรอ อ้าว กินแล้วไปไปเพื่อนไปเร็วไปเร็วเพื่อนเดินเพื่อนยืนอยู่ทำไมไปเร็ว ยังยังได้อยู่ได้อยู่เด็ดอืม อืม ลมเป็นแถวไป กินแล้วกินแล้วเพื่อนวิ่งเร็วจังเลยรอเราด้วยเพื่อน โอ้อย่าเบียดเราอือเกือบพาเราไปตายด้วยนะเนี่ย จะถึงแล้วจะถึงแล้วครึ่งทางแล้วอีกนิดเดียว กี่แล้วกี่แล้วไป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  อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอึ๊บอึ๊บใจเย็นใจเย็นใจเย็นอื้อหือเกือบไปโอ้โหเพื่อนจะถึงอยู่แล้วนะ โอ้โหสองคนนั้นเขาเข้าไปแล้วอะเราเข้าไปด้วยเราเข้าไปด้วย รอเราด้วย อีกนิดเดียวใจเย็นไว้ไปแล้วไปแล้วเร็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 วนิดเดียวนิดเดียว อึ๊บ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 เฮ้ยอืมเอ้าโอ้โหนิดเดียว โอ้ยอย่าเบียดกันสิครับทุกคน
Today we will be playing red light, green light.
ครั้งนี้เราต้องผ่านไปให้ได้ เรา ต้องไปให้รอด
When it says green light, you can walk.
เราจะไม่โดนหวังว่าเราจะไม่โดนหรอกนายพาเราบินอีกสิ
When it says red light, stop.
นาย
If your movement is detected afterwards, you will be eliminated.
นายคนเนี้ยทำไมนายพาเราบิน ได้ทำไมคนอื่นไม่เห็นใส่ชุดเหมือนนายเลยล่ะ
Reach the end within the three-minute timer to win.
นายไปเอาชุดมาจากไหนอะหรือว่ามันเปลี่ยน skin ได้เลยเหรอ ก็ไม่นะคนอื่นก็ใส่ชุดปกติทำไมนายใส่ชุดนี้ได้ไปได้แล้วไปได้แล้ว อย่ามาเบียดเรานะอย่ามาเบียดเรานะเราขอวิ่งคนเดียวอย่าเบียดเรา เอาหยุดทำไมอะเอ้ย อือหือ ขอหยุดก่อนที่บอกจะบอกเลสอีกแล้วเนี่ย หมุนหมุนหมุนติ้วเลย <laughs> นายเป็นไรอ่ะ <laughs> โดนยิงกันหมดเลย เอ้า อะไรของนายนายเดินทำไม นายไม่ได้ใส่หูฟังเหรอ เดี๋ยวแล้วไม่อย่าเบียดอย่าเบียด อุ๊บอุ๊บอุ๊บอือหือเกือบ เอาคนนี้ที่เขาเข้ารอบตาที่แล้วใช่ไหมเนี่ย ทำไมเขาเขาตายแล้ว เราจะต้องเข้ารอบให้ได้ เราจะต้องทำแทนนายให้ได้ เราจะ เข้ารอบให้นายให้ได้นายจะไม่ตายฟรี ไปเลยอ้ายกี่แล้ว อ้าวิ่งช้าจังเลยหงุดหงิดอ่ะ อุ๊ยอือหืออือหือ เพื่อนๆข้างๆเราตายไปเลย ไม่นะ ไม่ทำไมคนนี้เขามีควันออกหัวด้วย สงสัยเล่นหลายรอบแล้วร้อนนะเนี่ย <laughs> สงสัยหัวร้อนไม่ผ่าน เราจะต้องผ่านไปให้ได้ ไปได้แล้วเอ้ยอือหือ โอ้ ล้มล้ม เอานายอย่าโดดเอานายกระโดดทำไม เห็นไหมตายเลย อุ๊เอา <laughs> เลือดออกตัวตาย <laughs> ไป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 เฮ้ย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  เฮ้ยอืมอืมคนนี้จะเข้าอยู่แล้วอีกนิดเดียว อืมเสียดายนะเดี๋ยวเราเขาแทนนายให้เอง อึ๊บอึ๊บนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวเอ้ยโอ้โหนิดเดียว ปล่อยคีย์บอร์ดแล้วก็ยังโดน ไม่นะ เราต้อง เราต้องชนะให้ได้ เราจะต้องเอาเงินรางวัล เราจะใส่ชุด ทำไมเขาใส่แต่ชุดเลดกัน
Today we will be playing red light, green light.
หรือว่าเลด มีชุดกรีนด้วย
When it says green light, you can walk.
ทำไมไม่มีชุดชมพู หรือว่าชมพูทำให้ไม่มีชุดใส่
When it says red light, stop. If your movement is detected afterwards, you will be eliminated.
แล้วทำไมเขาไปยืนทำไมตรงนั้นน่ะ มาดิ นาย
Reach the end within the three-minute timer to win.
เริ่มแล้ว มายืนที่เส้นกัน เราจะไปที่เส้นชัยด้วยกัน เราจะต้องผ่านไปด้วยกัน เฮ้ย ไปได้แล้ว เฮ้ย ทำไมข้างหลังเรา <laughs> มีสมาธิไหมเนี่ย ไม่นะ ไม่นะ นาย ทำไมนายถึงแต่งตัวอย่างนั้น ทำไมนาย <laughs> ทำไม ทำไมนายทำ เอ้ย เรา เรา โอ๊ะ เราไม่มีสมาธิ นั่นนาย <laughs> มัวแต่ดูคนอื่นเนี่ย เราเนี่ย เกือบตายไปแล้วไหมล่ะ แล้วก็ตายท่ายืนด้วยนะ เฮ้ย กินแล้ว นาย เดี๋ยวเราจะเข้าเส้นชัยเผื่อน เฮ้ย เดินชนได้ด้วย เอ้า มีคนตาย เราจะเข้าเส้นชัยเผื่อนายนะ นายที่ยืนตายตรงนั้นน่ะ <laughs> หน้านายตลกมากเลย โอ้ นาย นายหัวร้อน นายอยู่ตรงนั้นเหรอ นายอย่าเพิ่งหัวร้อนนะ เดี๋ยวเราจะเข้าเส้นชัยไปด้วยกัน ไปเลย เอ๊ะ อื้อหือ คนนั้นเกือบตาย เลสพอดี เขาวิ่งเร็วมากเลย โอ้โห เราไปโดดโชว์กันด้วย นาย เอ้า เฮ้ย ไม่นะ เพื่อนตายต่อหน้าต่อตาอีกแล้ว เฮ้ย เราหยุด อื้อหือ เกือบตาย โอ้โห เพื่อนเข้ากันเยอะมากเลยรอบนี้ เพื่อนรอเราด้วย อย่าหลอกนะ เอ้ย อืม แป๊บเดียวเอง เกือบตายอีกแล้ว จะถึงอยู่แล้วนิดเดียว ไม่นะ ยังไม่อยากตายตอนนี้ กินแล้ว กินแล้ว อึ๊บ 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 นิดเดียว หยุดก่อน ยังไง ยังไง อืม เกือบไป นิดเดียว เราจะเข้าเส้นชัยแล้วเพื่อน เราจะเข้าเส้นชัยแทนนายได้แล้ว นายตรงนั้นน่ะ ที่ตายตรงนั้นน่ะ นิดเดียว นิดเดียว เอ้ย เย้ เอ้ย อย่าบังดิ โอ้โห มีบังกันด้วย เย้ เราเข้าแล้วทุกคน เย้ นายหัวร้อน นายรีบมาเร็วๆ เรา เราเข้ามาแล้วนะนาย โอ้โห นิ่งเลย ทำไมเขากิน ทำไมเขาเลสนานจังเลย เขาไม่กินเลยใช่ไหมเฮ้ยกินแล้วทุกคนมาเร็ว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 โอ้โหรอบนี้ผ่านเยอะเลย เอาบังอย่าอย่าไปผลักกันสิ เดี๋ยวก็ตายหรอก นั่นไง อือหือ แล้วก็เล่นกันไงเราอ่ะหืสวัสดีนายหัวร้อน นายผ่านแล้วดีใจด้วยนะ ส่วนเราก็เพิ่งผ่านครั้งแรกเหมือนกัน เอา พอเข้าปุ๊บหัวร้อนหายไปเลย อาการหัวร้อนหายไปเลย เย้ เอ้า โอ้โห นาย ก้าวเดียว โอ้โห เย่ผ่านแล้ว ได้ตังค์มา เอ้าแปดสิบสี่บาท ได้น้อยจังเลย งั้นคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ